สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงคำแนะนำจากไพ่ประจำวันที่สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะมาดูกันซิว่าวันนี้ไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะคำแนะนำจากไพ่ประจำวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่จะแนะนำอะไรคุณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะอาจจะตรงเป็นบางเหตุการณ์เท่านั้นนะจ๊ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ประจำวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะไพ่จะแนะนำอะไรคุณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะดูเล่นๆนะ นั่งฟังเสียงฝนตกแล้วก็ฟังการอ่านไพ่ดูไพ่ไปเพลินๆนะจ๊ะเพื่อพลังงานอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ มาดูกันสิเราคิดว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งดีต้องเกิดขึ้นนะมาฝึกสร้างพลังงานบวกมาฝึกสร้างสิ่งดีด้วยความคิดด้วย energy ดีๆนะมาเคลียร์พลังงานลบๆกันนะจ๊ะอ่ะมาดูซิ อ่านะคำแนะนำจากไพ่ประจำวันที่สองสิงหาคมไพ่จะแนะนำอะไรคุณพลังงานแห่งความวิตกกังวลบางคนมีเรื่องอึดอัดบางคนมีเรื่องไม่สบายใจบางคนมีเรื่องคับข้องใจบางคนรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกไม่มีทางแก้บางคน บล็อกบล็อกกันกับคนรักบล็อกกับแฟนไม่คุยกันเนาะบางคนรู้สึกว่าติดอยู่ใน safe zone ของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะ ถูกควบคุมถูกจำกัดอะไรหรือเปล่าแปดดาบตรงนี้อืม อยู่ในวังวนแห่งความอึดอัดคับข้องใจ อ่ะ การงานถ้ามันไม่มีเขาบอกว่าการงานมันจะมีการ อ่ามีทางออกเออนะเหมาะกับการแก้ไข กับเรื่องการงานใครตกงานวันนี้ไปสมัครงานมีโอกาสสมหวังมีโอกาสนะถ้าใครตกงานอยู่นะหรือว่าการงานกิจการใครมีปัญหาอ่ะ คุณมีโอกาสคุณแก้ไขได้เลยในวันนี้จะประสบความสำเร็จในการแก้ไขจัดการกับการงานนะไพ่จะแนะนำอะไรคุณอีกในวันที่สองสิงหาคมนะคำแนะนำก็คือว่าการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่ารู้สึกอึดอัดอย่ารู้สึกกังวลอย่ารู้สึกไม่สบายใจนะอ่าการเขาบอกว่ามันจะเขาบอกว่าเราวางแผนให้ดีการวางแผนไปสู่เส้นทางแห่งอนาคตของธุรกิจกิจการที่ทำอยู่จะนำให้คุณเนี่ยไปเจริญรุ่งเรืองอย่าวางอย่าอย่าเลิกกลางคัน คุณเดินมาได้ครึ่งทางและสามสามไม้เท้าอันเนี้ยคุณเดินมาถึงกลางทางแล้วในสิ่งที่คุณทำอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดกลางคันนะ ให้ทำไปนะ มันจะมีความเหนื่อยหนัก มันจะมีความสิ่งที่ต้องแก้ไขหรือว่าภาระที่ต้องแบกรับเนาะ วันนี้อาจจะเหนื่อยกับงาน วันนี้งานอาจจะเยอะ วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะต้องแก้ไขนะ ให้ปรึกษานะ หรือว่าขอความช่วยเหลือจาก อ่า เพื่อนร่วมงานหรือว่า อ่า เขาเรียกยังไงอะ ถ้างานคุณรู้สึกว่ามันติดขัดมันไม่มีทางออกอะมันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินตรงเนี้ยมันต้องแก้ไขเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขได้ปรึกษาหรือหาที่ปรึกษาหรือว่าหาคนช่วยเหลืออะไรอย่างเนี้ยจะมีทางออกจะมีทางแก้นะระบบอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เปิดเออมันจะเปิดอ่ามันจะสามารถจัดการแก้ไขได้เออนะเห็นไหมมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะการงานอาจจะเยอะวันนี้บางคนวันนี้อาจจะรับออเดอร์รัวๆเลยบางคนวันนี้อาจจะมีงานเข้ามาแบบเต็มๆเลยแต่ได้เงินเยอะเออสิบไม้กับหนึ่งเหรียญเห็นไหม อ่ะคุณจะมองเห็นช่องทางอะไรบางสิ่งบางอย่างในวันนี้เออเนาะเหมาะกับการ เหมาะกับการแบบงานที่มันแบบ แก้ไขแล้วได้ผลนะวันนี้แล้วได้เงินด้วยประมาณนี้เลยนะไพ่แนะนำบอกว่า เหนื่อยแต่คุ้มอะไรประมาณนี้วันที่สองสิงหาคมเนี่ยนะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะมีเหมาะกับการเขาเรียกว่าเหมาะกับการซื้อบ้านเหมาะกับการซื้อรถเหมาะกับการอ่าออมเงินฝาก <laughs> เออเหมาะกับการไปทำธุรกรรมการเงินหรือว่าทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะจะประสบความสำเร็จ อ่ามีปัญหาจะมีทางออกมีปัญหาจะมีทางแก้นะเออนะอะไรที่เหนื่อยๆมันจะเหมือนกับว่าอ่าเบาบางลงนะเออนะจะจะดีขึ้นนะเออเมื่อถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนสิ้นเดือนเนี้ยมันมีปัญหามันมีแต่งานมันมีแต่อะไรที่มันแบบเป็นเป็นภาระที่ยัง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 สะสางไม่ไม่ทันน่ะงานน่ะที่มันแบบยังติดติดค้างๆเอาไว้เออนะคุณจะแก้ทันน่ะในวันเนี้ยคุณจะสามารถหรืออาจจะมีคนมาช่วยก็ได้เออประมาณนี้นะอ่ะวันที่สองสิงหาคำแนะนำจากไพ่อ่าปัญหามันจะคลี่คลายนะบางคนนะ บางคนมีความรู้สึกว่าอยากจะออกจากงาน <laughs> อยากจะออกจากงานอยากจะหันหลังอยากจะทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเหมือนกับว่า ไม่เอาอะไรแล้วไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าเอ้ยประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> เออเนาะอ่าไพ่บอกว่าลองเดินทางดูเนาะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเครียดอะไรอ่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะคลี่คลายบางคนนะวันนี้เหมาะกับการที่จะเดินทางเพื่อไปผ่อนคลายเหมาะที่จะเดินทางไปแก้เคล็ดเดินทางไปเสริมดวงนะอ่าเขามีอยู่เขาบอกว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักรู้สึกดวงมันไม่ดีรู้สึกว่ามันมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาเขาบอกว่าให้ลองเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่าข้ามเรืออะไรอย่างเงี้ยข้ามแม่น้ำลำคลองดูเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้อะลองไปทำดูนะถ้าใครมีโอกาสนะเออไม่เชื่อลองไปดูสิการแก้เคล็ดการเสริมดวงเขาจะมีบอกนะตรงเนี้ยก็มีนะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าแก้เคล็ดเสริมดวงให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีเกิดขึ้นอ่ะเรามาดูต่อไปซิวันที่สองสิงหาคมเนี่ยคำแนะนำจากไพ่จะแนะนำอะไร เห็นไหม บางคนเนี่ยนะอ่ะคุณคิดอะไรไว้คุณมีโปรเจกต์อะไรไว้เยอะแยะเลยในหัวแต่คุณยังไม่ได้ลงมือทำลงมือได้เลยนะลงมือได้เลยนะเจ็ดถ้วยลงมือทำได้เลยตั้งใจจะทำอะไรไว้เออตั้งใจจะอะไรวันนี้ลงมือได้เลยจะประสบความสำเร็จเนาะอ่ะ ความสุขความสมหวังโอ้โห ไปขอพรก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะ ไปขอพรก็ได้หรือไปท่องเที่ยวก็ได้เออนะสมหวังอยู่นะเหมาะด้วยนะในวันนี้อ่ะไพ่เดทอ่ะปัญหาจะจบสิ้น ปัญหาจะจบสิ้นเหมาะแก่การไหว้บรรพบุรุษด้วยวันนี้นะเหมาะแก่การไหว้บรรพบุรุษเหมาะแก่การทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆด้วยเออวันนี้นะเราไม่ได้กำหนดนะว่าจะทำบุญเกี่ยวกับอะไรเนาะมูลนิธิอะไรก็ได้คุณอยากจะทำคุณทำไปเลยนะวันนี้นะไพ่เดทขึ้นมาเนาะปัญหาที่ก่อนสิ้นเดือนมันยังไม่คลี่คลายหรือว่ามันยังสะสางไม่ได้มันจะคลี่คลายสะสางได้ในวันนี้นะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมีจังหวะว่างไหว้บรรพบุรุษขอพรบรรพบุรุษก็ดีนะโดดเด่นนะ อ่ะ ทำบุญ เห็นไหมไพ่ทำบุญขึ้นมาไพ่หกเหรียญอ่ะใครจะขอความช่วยเหลือทางเรื่องการเงินใครจะไปหยิบยืมเงินใครจะไปทำธุรกรรมการกู้เงินเออจะผ่านนะวันเนี้ยจะผ่านไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดเลยเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลคุณอาจจะรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดว่าเออเดินทางไปทำธุรกรรมการเงินเดินทางไปกู้เงินเดินทางไปทำเรื่องที่ธนาคารเนี่ยมันจะได้อนุมัติไหมจะผ่านไหมหรือใครจะกู้บ้านกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อที่ดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือกู้ซื้อรถอย่างเงี้ยผ่านนะวันนี้เหมาะควรมากเลยวันนี้เหมาะควรมากเลยนะ วันนี้ไพ่เตือนมานะอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินด้วยหรืออาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณทางด้านอื่นด้วยนะหรือคุณอาจจะไปหยิบยืมเงินใครก็ประสบความสำเร็จอยู่อ่ะไพ่ความช่วยเหลือขึ้นมาคุณไปขอหยิบยืมเงินเขาหรือว่าเขาจะมาขอหยิบยืมเงินเงินคุณก็ได้ในวันนี้มันเหมาะสมเหมาะควรมากอ่ะแต่ถ้าใครจะทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถทำธุรกรรมการเงินผ่านนะวันนี้ผ่านอยู่นะบอกเลยไม่ต้องกังวลอ่ะคำแนะนำจากไพ่ประจำวันที่สองสิงหาคม The Magician ปาฏิหาริย์ เหมาะกับการสื่อสารเหมาะกับการพูดเหมาะกับการเจรจาจะประสบความสำเร็จมากเออเนาะเหมาะกับการมูเตลูเหมาะกับการขอพรเหมาะกับการเรียนรู้อะไรก็ช่างจะประสบความสำเร็จมากเหมาะกับการไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยนะใครต้องใช้คำพูดการสื่อสารเด่นดีนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเออเนาะไพ่คนเก่งมาแล้วไพ่ The Magician เป็นไพ่สายมูเตลูก็ได้เป็นไพ่ของคนเป็นครูคนก็ได้เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นไพ่ของคนที่ใช้คำพูดก็ได้นะเขาบอกว่าปัญหา เนี่ยถ้าเกิดว่าการสะสางการงานธุรกิจกิจการที่มันติดมันขัดมันมีปัญหาหรือคุณไปทำเรื่องการกู้การอะไรไว้เนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่ผ่านลองไปใหม่วันนี้ผ่านมีโอกาสผ่านนะมีโอกาสผ่านนะบอกเลยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะหรือว่าเขาให้มาแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างว่ามันยังไม่ผ่านเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยคุณจะผ่านนะวันนี้เหมาะมากเลยสองสิงหาคมเนี่ยเนาะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นการสื่อสารการเจรจาจะประสบผลสำเร็จในวันนี้เหมาะควรมากเลยการขอพรก็ดีถ้าคุณขอพรก็สำเร็จด้วยวันนี้หรือคุณจะไหว้ครูบาอาจารย์ก็ดีในวันนี้เป็นสิริมงคลด้วยนะสองสิงหาคมคำแนะนำจากไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นมาในทันทีเลย The Hermit ไพ่ฤาษี ไพ่ปาฏิหาริย์เหมาะกับการครอบครูเหมาะกับการไหว้ครูเหมาะกับการบูชาครูเหมาะกับการขอพรครูเหมาะกับการนั่งสมาธิเหมาะกับการไปถือศีลเหมาะกับการไปปฏิบัติธรรมเออวันนี้เนี่ยเหมาะมากเหมาะกับการศึกษาการเรียนรู้นะถ้าคุณจะเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับอาการอะไรก็ได้การดูดวงก็ได้การอ่านไพ่ก็ได้หรือว่าเริ่มศึกษาเริ่มการเรียนรู้เรื่องอะไรต่างๆทางแขนงตามศาสตร์วิชาที่คุณสนใจเนี่ยคุณเหมาะควรมากในการเริ่มต้นทำในวันนี้จะประสบความสำเร็จเออประมาณนี้เลยจะประสบความสำเร็จเห็นไหมเหมาะกับการใช้สมาธิเหมาะกับการ ฝึกจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านเหมาะกับการพักผ่อนเยียวยาเหมาะกับการผ่อนคลายในช่วงจังหวะวันนี้เห็นไหมสองสิงหาคมไพ่แนะนำว่า นะ ถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่ามีเรื่องที่วิตกกังวลมีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายใจมีปัญหาที่คุณติดขัดก่อนหน้านี้นะคุณลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูบ้างหรือว่าลองพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือลองไปทำบุญสุนทานดูบ้างนะหรือลองไปแก้เคล็ดตามที่เต้ยแนะนำดูบ้างเผื่ออะไรอะไรมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้อุปสรรคหรือปัญหาหรือว่าการติดขัดอะไรที่คุณยังแก้ไขมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้มันเหมาะควรกับการแก้ไขปัญหาต่างๆในวันนี้นะไพ่สติไพ่ปัญญาคุณมาอ่าวันนี้ไพ่สติไพ่ปัญญาคุณมาไพ่สติปัญญาแล้วดวงคุณเนี่ยมันคู่กับแบบเหมือนว่า มันคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันคู่กับการใช้สติ มันคู่กับการใช้สมาธิ มันคู่กับการใช้บุญกุศลด้วยนะ ดวงของคุณเป็นประมาณนี้ถ้ารู้สึกดวงไม่ดี รู้สึกดวงมันติด รู้สึกการงานหรือธุรกิจเนี่ยมันมีปัญหา มันเครียด มันกังวล หรือว่ามีปัญหากันในที่ทำงานกับผู้คนกับบริวาร หรือว่ากับลูกน้องก็ช่าง หรือว่าขัดแย้งกันกับใครก็ช่างในที่ทำงานอะลองไปทำบุญ ลองไปเสริมดวง ลองไปแก้เคล็ด ลองไปนั่งสมาธิ หรือว่าลองไปครอบครู หรือลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอะลองมูดูนะ แล้วทุกอย่างจะผ่านนะทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วมันก็จะข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ เออ ประมาณนี้นะ เหมาะควรกับการจัดการในสิ่งตรงนี้ในวันนี้นะ นี่คือดวงประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือคำแนะนำคำแนะนำจากไพ่ประจำวันนี้ของคุณ สวัสดีจ้า